ดูดวงชาวราศีกันย์ มารจ้องมองมาตลอด กลัวเราเป็นเศรษฐี ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะผมเป็นกำลังใจให้หมอซันก่อนนะจ๊ะ เอาผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาหมอซันแนะนำให้ท่านพบพระปางสะดุ้งมารเหรียญปางสะดุ้งมารอันนี้เหรียญกระไหลทอง ครับผมและเหรียญลงดำก็มีนะจ๊ะ ครับผมครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์ซันนี่สี่สองแปดเก้าเขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรมครับผมสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อนะแต่ยังไงก็แล้วแต่เราพบเหรียญปางต่างๆเนี่ยนะผมเพื่อ สิ่งต่างๆเพื่อดวงชะตาเพื่อคุณงามความดีเรื่องราวดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านสองร้อยห้าสิบบาททักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าเหรียญปางสะดุ้งมานะครับมารยังสะดุ้งอ่ะ ครับผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่งครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างจับจ้องมองท่านอยู่นะผมกลัวท่านเป็นเศรษฐีก็คือมารนั่นแหละ นะผมมารกลัวท่านเป็นเศรษฐี ท่านจะทำอะไรเขาก็คอยแอบมองรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้หมด นะผมรู้หมดว่าท่านเป็นยังไงขับรถอะไรสีอะไรกินอะไรดูดน้ำอะไรแต่งตัวอย่างไรสวยไม่สวยรู้หมดหล่อไม่หล่อรู้หมดตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเขาว่าเชื่อกันว่าให้พบปางสะดุ้งมาร มารศัตรูจะได้หลีกหนีไปนะผมคิดดีก็ได้ดีคิดชั่วก็ได้ชั่วเอาดวงชะตานี้เป็นยังไงถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเทวดาส่งมอบถ้วยทองนะผมดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์หรือโชค เทพเทวดานำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น มีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวการปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำขอลำทีหนึ่ง เต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายมีดปักลงกลางลงมาตรงกลางใจ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาในดวงชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งนางฟ้าส่งมอบถ้วยทองให้ ก็เปรียบเสมือนได้รับข่าวดีจังหวะดีๆโอกาสดีๆเรื่องราวเรื่องราวต่างๆข่าววิวาข่าวมงคลแต่งงานได้ จะได้เรื่องราวต่างๆเข้ามา ครับผมท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ตกตำแหน่งสามถ้วยทองครับผมเอาสามถ้วยทองก็คือออกไปเต้นรำออกไปกินงานเลี้ยงออกไปทำนู่นทำนี่เขาเปิดเพลงแล้วก็ไปเล่นระบำเพลงกองกัน นะผมโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน เพราะว่าเทพเทวดา ตกตำแหน่งตัวท่านเพราะว่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตำแหน่งตัวท่านเพราะฉะนั้นกราบไหว้พระให้มากๆนั่งกรรมฐานให้เยอะๆสร้างคุณงามความดีให้เยอะๆ นะผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านพระราชาปักตรงหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผัน ให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆ ข่าววิวาข่าวมงคลพระราชาถือดาบตั้งมั่น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นพระราชาได้รับถ้วยทอง แปลว่าดวงชะตานี้โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวพระราชาตกตำแหน่งในดวงชะตาของท่านได้รับส่งมอบถ้วยทองก็แปลว่าจังหวะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านควรที่ต้องเปิดรับ หนทางสว่างเข้าไว้เพราะดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ถือตาช่างให้ดีเลือกคนที่จะเข้าไปช่วยเหลือไม่ใช่เมตตาทุกคนมันก็คงจะลำบากละทีเนี้ย ให้ท่านมองการไกลไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ครับผม The Temperance มันเกิดขึ้นในโชคชะตาจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น ครับผมไฮพิเทศด้วยบุญกุศลวาสนาดวงนี้ตกตำแหน่งตัวท่าน แปลว่าบุญกุศลวาสนาท่านเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ครับผมให้ท่านรื่นเริงสังสรรค์มีความสุขในสิ่งที่ท่านมี ครับครอบครัวการส่งมอบครอบครัวส่งมอบถ้วยทองนะผมแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังเข้ามานะครับตรงนี้ก็ดีตรงนั้นก็ดีครอบครัวดีไปหมดเลย ครับผมในดวงชะตาแต่ถามว่ามีเจ้ากรรมนายเวรไหมมันขึ้นมาเลยตกตำแหน่ง Judgment ครับสิ่งต่างๆที่เข้ามาประเดประดังเข้ามาเหยียบย่ำทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน ครับผมท่านควรที่จะต้องเลือกหนทางสว่างคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคปัญหาต่างๆที่เข้ามาเดประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบตกตำแหน่งชาลอตมุ่งตรงไปทางเดียวอย่าเหลียวหลังหันกลับมาได้พบได้เจอและพยายามต่อสู้แข่งแย่งชิงดีสร้างแต่คุณงามความดีดวงชะตาจะได้เปิดรับทรัพย์ ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองท่านจะได้เห็นได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ครับผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวดวงนี้มันต้องปกปิดซ่อนเร้น อย่าไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนั่งมองใน ในสิ่งที่ท่านคิดว่าทำแล้วถูกต้องแล้ว นะครับ ครับในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินไม่ได้แปลว่าขี้เหนียวนะแต่แปลว่าท่านกำลังจะได้คิดอะไรบางอย่าง ครับเรื่องราวต่างๆกำลังจะเริ่มต้นการไต่ตองการที่พินิจไต่ตองให้รอบคอบ ครับผม The Magician บังเกิดสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสงค์เร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ด้วยบุญกุศลวาสนาให้ท่านแกะสลักการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี The Sun บังเกิดปักธงรอ อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น The Fool เข้ามาในดวงชะตาแล้วก็เตรียมตัวครับเตรียมตัวเลยครับ มีความสุขรื่นเริงสังสรรค์ ครับแต่อะไรบางอย่างเราจะมากเกินไปไม่ได้ ครับสายพิณจะตึงเกินไปก็ไม่ได้นะความสุขของเราจะมากเกินไปไม่ได้ จะเยอะไปก็ไม่ได้ ให้มันพอดีพอ ท่านจะแสดงตัวตนออกมาที่แท้จริง แสดงความรู้สึกออกมาไม่ได้ ครับผมจงเงียบเข้าไว้มีความสุขแค่ไหนก็เงียบ ครับรูดซิปปากรูดซิปความรู้สึกของท่านไว้ครับผมอย่ามีความสุขนะครับผมปล่อยใจให้มันสบายยิ้มหวานภายในใจท่านก็พอแล้วหัวใจพองโต มีผีเสื้อนะครับบีกผีกบานอยู่ในภายในใจก็พอแล้ว ครับ The Star ส่องแสงบนชะตากรวดน้ำทำบุญให้มากๆ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอทำนายว่าดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองเลขเสียงนำโชคทำไมจะไม่ได้ ครับผมอย่าดูถูกตัวเองครับ ครับผมโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ ด้วยบุญกุศลวาสนาการที่ท่านโดนมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว นะครับทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่ง Empress ทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความแช่มชื่นดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม แปดไม้เท้าให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิด ระบบเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา การส่งมอบเหรียญทองเป็นสิ่งที่สำคัญแปลว่าโชคชะตาของท่านจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชะตาชีวิต กำลังจะประเดประดังเข้ามา เอาท่านใดจะดูดวงหมอซันมา ทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามหมอซันก็เปิดไพ่นะครับ ครับเปิดไพ่นะครับแล้วก็ดูตกตำแหน่งต่างๆนะครับ ดูตามสูตรของหมอซันนะจ๊ะหนึ่งคำถามนะครับผมสองร้อยบาท ทักไลน์มานะครับซันนี่สี่สองแปดเก้าส่งคลิปตอบให้ ครับขอให้ท่านย้ำชื่อราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ